สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งกับแบงค์กบฏลูกหนังเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เรามาบอกเทคนิคสูตรการแทงบอลนะครับในเรื่องของเทคนิคการแทงบอลต่อนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแบงค์กบฏลูกหนังด้วยนะครับ เริ่มเรื่องของวันนี้เนี่ยเทคนิคบอลต่อเนี่ยเอาจริงๆ เอ่อด้วยเอ่อสไตล์ของคนไทยเนี่ยผมว่าคนไทยส่วนใหญ่ชอบเล่นบอลต่ออยู่แล้วนะครับน้อยมากที่จะมีเล่นบอลรองนะครับเพราะว่าตามหลักเนี่ยฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเกมกีฬาที่ชนะกันด้วยที่ประตูดังนั้นเนี่ยใครที่มีประตูมากกว่าถือว่าชนะดังนั้นเนี่ยรูปแบบเกมของฟุตบอลเนี่ยมันส่งเสริมให้ฟุตบอลที่เอ่อ ทำประตูได้กว่าทำแล้วก็ยิงประตูได้ได้มากกว่าเนี่ย เป็นทีมที่ชนะดังนั้นเนี่ยฟุตบอลมันคือต้องต้องมีประตูดังนั้นการเล่นเทคนิคบอลต่อเนี่ยจริงๆถามว่ายากไหมก็ยากแต่ถามว่าเอ่อมันมีเทคนิคมันมีสูตรไหมก็ต้องบอกว่ามันมีนะครับ โดยข้อแรกของเอ่อเทคนิคการแทงบอลต่อเนี่ยสูตรของมันเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยสิ่งที่ผมอยากให้ พี่ๆน้องๆเนี่ยดูนะครับก็คือเรื่องของราคาบอลที่เปิดออกมาก่อนต้องดูก่อนว่าเฮ้ยมันสูงไปไหมมันสมเหตุสมผลไหมผมใช้คำนี้นะครับเมื่อดูราคาแล้วเนี่ยโอเคถ้ามันสมเหตุสมผลกับสถานการณ์ณตอนนั้นหรือแม้กระทั่งตัวผู้เล่นนะครับหรือแม้กระทั่ง ในความเป็นเจ้าบ้านและทีมเยือนเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูต่อไปก็คือราคาน้ำที่จ่าย ถามว่าราคาน้ำที่จ่ายเนี่ยควรจะอยู่ในเรทประมาณไหนคือถ้าเอาพูดกันตามตรงครับด้วย เรท จริงๆเนี่ยราคาเนี่ยถ้าให้ผมพูดคือยิ่งน้อยยิ่งดีแต่ถามเอ้าพี่ยิ่งน้อยยิ่งดีก็ก็เท่ากับว่าเราได้น้อยสิ จริงครับแต่ต้องไม่ลืมครับว่าสิ่งที่ผมกำลังบอกคือมันคือจิตวิทยาการพนันดังนั้นเนี่ย เราไม่ได้เล่นเพื่อ นึกออกไหมครับเราไม่ได้เล่นเพื่อแบบโอ้โหความที่เราจะรวยมากๆไม่ใช่ครับแต่เรามองเป็นการลงทุนถ้าวันนี้คุณตอบผมได้ว่ามันมีการลงทุนอะไรที่มันได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งวันน่ะ ไม่มีทางครับ ไม่มีทางครับ น้อยมาก ดังนั้นเนี่ย การลงทุนผมถึงบอกว่ามองนี้ให้เป็นการลงทุนก่อนนะครับ แล้วให้ ให้อย่าเขาเรียกอย่า mind mindset อ่ะให้ให้ให้มันเป็นเรื่องของการลงทุนครับอย่ามองการเป็นการพนันไม่นั้นคุณตายแน่นอนดังนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมบอกคือ เราไม่ไม่ต้องหนี้เงินน้อยนึกออกไหมครับตัวราคาน้ำน้อยเนี่ยจริงๆคุณต้องดูเลยด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยเรทราคาน้ำเนี่ยจริงๆอ่ะมันควรจะต่ำเท่าที่สุดที่มันจะเป็นได้ซึ่ง ตามหลักเนี่ย ผมว่ามันควรจะอยู่ที่ไม่ว่าเอาราคาราคาที่เปิดมาต่อรองราคาไหนนะครับมันควรจะไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ราคาน้ำนะที่จ่าย แต่ถามว่าถ้ามันเกินล่ะพี่ ผมอยากให้ไปดูราคาของ ในข้อที่สองนะครับ ก็คือราคาบอลหนึ่งคูณสองว่ามันจ่ายเท่าไหร่ ซึ่งถ้าใครอยากได้ตารางที่เป็น ราคาจ่ายของบอลหนึ่งคูณสองนะครับ ว่าราคานี้ต้องจ่ายประมาณนี้ เพิ่มเพื่อนด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ ผมมีตารางให้ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูง่ายชัดเจนจบในรูปเดียวนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ หรือถ้าใครอยากได้สูตรบอลราคาหนึ่งคูณสองนะครับ ก็มีให้เช่นกันนะครับ ก็เพิ่มเพื่อนด้านล่างได้เหมือนเดิม สำหรับเนี่ยคือสองข้อหลักๆในการเล่นบอลต่อครับ มันไม่ได้มีอะไรเลย หนึ่ง คุณต้องดูราคาน้ำที่จ่ายก่อนนะครับ ซึ่งเหมือนที่ผมบอกมันไม่ควรเกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถ้าเอาแบบอย่างแย่ๆสุดนะ ศูนย์จุดแปด นี่คือ ศูนย์จุดแปด แต่ในทางกลับกันคุณต้องดู timing ของเวลาในในช่วงของวันนั้นด้วยนะว่าราคามันขึ้นมันลงขนาดไหนนะครับ ถ้ามันขึ้นแล้วมันลงโดยที่มันขึ้นสูงสุดอ่ะอาจจะแบบ ศูนย์จุดแปด สาม ขอไม่เกิน ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ย แต่ว่ามันวิ่งขึ้นอย่างเงี้ยตลอดวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะอันเนี้ยมีสิทธิ์ที่เจ้าบ้านจะชนะสูงนะครับ หรือแม้กระทั่งราคาบอลหนึ่งคูณสองเงี้ย จริงๆอ่ะตามหลักคือยิ่งน้อยทีมก็มีโอกาสชนะสูง ซึ่งเหมือนที่ผมบอกคือตัวเลขตัวเนี้ยผมมีมาให้แล้วว่ามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สูตรก็มีถ้าใครอยากได้นะครับ ก็เพิ่มเพื่อนด้านล่างได้เช่นกันนะครับ ที่บ้านเขียวเนาะจริงๆสูตรมันไม่ได้มีอะไรยากนะครับ มันมีสองข้อนี้แล้วก็ข้อที่สามที่ผมให้ติ่งไว้ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ นะครับ ก่อนเกมตัวผู้เล่นความพร้อมนะครับ หรือแม้กระทั่งราคาที่เปิดออกมา ข้อนี้สำคัญวิเคราะห์ให้ดีนะครับ มันไม่ได้ยาก ผมถึงบอกว่ามันเป็นการลงทุนมันไม่ใช่พนันนะครับ ดังนั้นศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงทุนอะไรสำหรับวันนี้ทางด้านของแบงค์กบฏลูกหนัง ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ